อ้าวสวัสดีครับเด็กๆนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทักทายกันก่อนนะครับ เอ๊ะคราวก่อนเราเจอกันเราทักทายกันเราจะไม่จับมือแบบนี้มันเป็นโควิดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทักทายกันนะครับ โดยที่เอาหมัดมาชนกัน Good morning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  นะครับ หรือ Good morning Good morning นะครับอ่ะเรามาเจอกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่เรียนก็คือตอนเช้าเราใช้ว่า Good morning นะครับ ทักทายกันโดยใช้ที่ใช้หมัดชนกัน Good morning หรือว่า Good morning นะครับ สัปดาห์ก่อนที่เด็กๆเจอครูโรมนะครับ เราก็จะไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดบ้านที่อยู่ติดชายแดนไทยนะครับ ที่ใส่สโลงนะครับ หรือเรียกว่าลองยีนะครับ นั่นก็คือประเทศเมียนมา เมียนมาเวลาทักทายกันนะครับ เขาก็จะใช้คำว่า မင်္ဂလာပါ นี่ မင်္ဂလာပါ หรือศอกชนกัน မင်္ဂလာပါ นะครับ นี่คือการทักทายกันนะครับ ความจริงสัปดาห์นี้ถ้าไม่ติดโควิดปุ๊บเราจะไปเที่ยวประเทศลาว แล้วประเทศมาเลเซียกันนะครับ ในการทักทายที่ไม่ใช่การสัมผัสนะครับ <coughs> อ้าว เมื่อเราเจอกันแล้วนะครับ Good morning นะครับ မင်္ဂလာပါ แล้ว เราก็จะมายืดกล้ามเนื้อกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปยืดกล้ามเนื้อวันนี้ เด็กๆให้เตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะครับ1ขวดน้ำเห็นไหมลูกขวดน้ำเด็กๆควรใช้ขวดที่เป็นสี่เหลี่ยมเพราะมันจะไม่กลิ้งได้ มันวางได้มันไม่กลิ้ง แต่ถ้าเกิดเด็กๆใช้ขวดกลม แบบนี้มันจะทำให้เด็กมันกลิ้งมันอาจจะกลิ้งได้แล้วเกิดอันตรายได้ เพราะนั้นเราเลือกขวดที่เป็นขวดสี่เหลี่ยมหรือถ้าไม่มีก็ใช้ขวดเล็กก็ได้เห็นไหมครับ ขวดเล็ก ไปแอบขโมยคุณพ่อคุณแม่มาในครัวมานะครับ นี่ขวดน้ำนะครับอ้าวเรามายืดร่างกายกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้เราจะมายืดร่างกายกันนะครับ อันนี้เป็นโพงพางนะครับเด็กๆจะทราบว่าเวลาอยู่กับครูลมจะรู้ว่าโพงพางเป็นอุปกรณ์ไว้จับสัตว์ ถ้าโพงพางอยู่ในน้ำจับปลา ถ้าโพงพางอยู่กลางป่าก็จับพวกสัตว์ใหญ่ๆพวกพี่เสือ พี่หมีพี่ลิงนะครับพี่กระต่ายป่า นะครับเรามาลองพร้อมกันยืดกล้ามเนื้อแขนยกแขนกว้างๆ1 2 3โพงพางเอ๋ยพี่ปลาเข้ารอดพี่ปลาตาบอดก้มลง เข้ารอดโพงพาง อีกครั้งหนึ่งโพงพางจะไปในป่าแล้วนะ โพงพางเอ๋ย ฮู พี่เสือเข้ารอดพี่เสือ ตาบอดก้มลงเข้ารอดโพงพาง อ้าวต่อไปจระเข้มาละนะครับ1 2 3ยืดแขนมานะครับสุดๆแล้วเพื่อให้ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่เด็กๆด้วย1 2 3ไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในโพรงไม้สักไอ้เข้ฟันหักกัดคน ไม่เข้าอีกครั้งหนึ่งไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในโพรงไม้สักไอ้เข้ฟันหักกัดคนไม่เข้าอ้าวต่อไปชาวนาปลูกข้าวแล้วนะ ลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลานคดข้าวใส่จานก้มลงเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเด็กๆแปลงร่างเป็นพี่กระต่ายหรือแรบบิทโยกซ้ายโยกขวา10 ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกครั้งหนึ่งลีลีข้าวสารเลข3มาละ3ทนานข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานคดข้าวใส่จานก้มลงเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเด็กๆแปลงร่างเป็นพี่แรบบิทอีกครั้งหนึ่งโยกซ้ายโยกขวา10 ครั้งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าว ตอนนี้เราก็จะยืนขึ้นแล้วนะครับเด็กๆจะนั่งลงแบบครูโรมก่อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะเรียนเรื่องการออกกำลังกายทางด้านขาและการทรงตัวกันนะครับวันนี้เด็กๆต้องยืนขึ้นโดยที่มือไม่แตะพื้น ห้ามจับเก้าอี้ เด็กๆกางแขนออกกางแขนออกกางแขนออกมีสมาธิตามองไปข้างหน้าแล้วยืนขึ้นยืนได้ไหมยืนได้ไหมอ้าวเมื่อยืนได้เสร็จแล้วเราจะนั่งลงเช่นกันนะครับโดยที่มือไม่แตะพื้น เด็กๆนั่งลงค่อยๆนั่งลงค่อยๆนั่งลงไม่รีบไม่รีบไม่รีบโอ้ยนั่งลง อีกครั้งหนึ่งกางแขนออก กางแขนออกถ้าพร้อมแล้วยืนพร้อมกันอ้าว1 2 3อึ๊บ นี่เด็กๆน่าจะยืนได้นะครับต่อไปนั่งลงเช่นกันอีกครั้งหนึ่งยากขึ้น นั่งลงพร้อมกันนั่งลงพร้อมกันช้าๆอ้าว เมื่อนั่งเสร็จแล้วเด็กๆเอามือจับที่ศีรษะตัวเอง ถ้าพร้อมแล้วยืนพร้อมกับครูโรมนะครับนับเร็ว1 2 3อึ๊บ นี่ อีกครั้งหนึ่งเด็กๆนั่งลง1 2 3นั่งให้ก้นโดนพื้น ทรงตัวให้ได้ อ้าวถ้าพร้อมแล้วเราจะนับ1 ถึง 3แล้วยืนขึ้นพร้อมกันนะครับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว1 2 3อึ๊บ อ้าวยืนได้แล้ว ตีขาตัวเอง ตีไหล่ตัวเอง ยืดแขนไปข้างหน้า บิดมาด้านนี้อึ๊บ บิดมาด้านนี้เด็กๆยกแขนชิดหูบิดไปด้านนี้อึ๊บ บิดไปด้านนี้ เด็กๆดูเข่าครูโรมนะลูกเราจะมือดันเข่าไว้นะครับ ก้มลงข้างหน้า เดี๋ยวเราจะเอามือแตะพื้นแล้วนะยืดแขนขึ้นเอามือแตะตรงหน้าแข้งตัวเองโอ้ยถึงไหมถึงไหม ชูแขนขึ้นเอามือแตะปลายเท้าตัวเองเข่าตี โอ้ยถึงไหมถึงไหมอ้าว ตีตีตี อ้าว เรามาตะล็อกตอกแตกพร้อมกันนะครับ ตะล็อกตอกแตกเดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมที่เตรียมไว้2อย่างคือมีขวดกับเก้าอี้นะครับ1 2 3ตะล็อกตอกแตก เสียงดังๆเสียงอะไรตะล็อกตอกแตกใครมามาทำไม มาซื้อดอกดอกอะไร ดอกมะลิมีไหมไม่มี นะครับดอกบัวไหว้พระมีไหมไม่มีนะครับครูโรมจะถามแล้วนะ บ้านนี้มีเด็กๆติดโควิดไหม เด็กตอบว่าไม่มีใช่ไหมครับอ้าวเอ๊ะ หรือว่าเด็กหลอกพี่ผี พี่ผียืดคอบนหลังคาดีกว่าเด็กๆเตรียมตัวก้มลงนะครับ โอ้ มองซ้ายก็ไม่มี มองขวาก็ไม่มี พี่ผีมุดใต้ถุนบ้านดีกว่าเด็กเตรียมกระโดด โอ้ไม่มีจริงด้วย อ้าวตีขาตัวเอง อีกครั้งหนึ่งขาไปนะพร้อมกัน นะครับนิ่งสองสามตะล็อกตอกแตกอีกครั้งหนึ่งตะล็อกตอกแตก ใครมา มาทำไม มาซื้อดอก ดอกอะไร ดอกบัวไหว้พระองค์พระมีไหมไม่มีเอ๋ ดอกมะลิไหว้ครูมีไหมไม่มี ดอกกุหลาบวาเลนไทน์มีไหมไม่มี ถามอะไรก็ไม่มีนะครับต้องแอบถามก่อนละ บ้านนี้มีเด็กๆอยู่ไหม เด็กตอบไม่มีเมื่อตอบไม่มีปุ๊บต้องถามว่าเอ๊ะบ้านนี้มีเด็กๆไม่ใส่แมสไหม เด็กต้องตอบว่าไม่มี เอ๊ะพี่ผีเป็นโควิดตายไม่ได้กินตับเด็กมานานละยืดคอขึ้นบนหลังคาบ้านดีกว่าฟื้นเด็กๆจะก้มลงทันที โอ้ไม่ได้การละ นะครับพี่ผีมุดใต้ถุนบ้านดีกว่าเด็กๆกระโดดอ้าวกระโดดเสร็จแล้วนะครับตีขาตัวเอง ตีไหล่ตัวเองนะครับ อ้าว ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาฝึกกำลังขากันก่อนนะครับถ้าเป็นอนุบาลหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นอนุบาลหนึ่ง เด็กๆใช้แค่ขวดเดียวพอ เด็กๆวางขวดบนกับพื้นแบบนี้นะครับนี่ขวดเห็นไหมลูก นะครับขวดน้ำเนี้ยนะครับวางนอนนะอย่าวางตั้ง วางตั้งเด็กๆกำลังขายังไม่แข็งแรงอาจจะล้มได้ เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับเด็กๆอนุบาลหนึ่งก็ยืนอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็แปลงร่างเป็นพี่กระต่ายทันทีพร้อมที่จะกระโดดนะครับกระโดดข้ามขวดน้ำตัวเอง เอาลองดู นี่กระโดดได้เห็นไหมลูกอนุบาลหนึ่งนะ นี่กระโดดได้ อนุบาลหนึ่งดูอีกครั้งหนึ่ง นี่กระโดดได้ละ อนุบาลหนึ่งดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ อนุบาลหนึ่งแค่นี้ก่อนนะครับเมื่อได้เสร็จแล้วนะครับอนุบาลหนึ่งนะครับสำหรับอนุบาลหนึ่งนะครับอนุบาลหนึ่ง เราก็จะเปลี่ยนกิจกรรมก็คือว่านะครับ ฝึกการทรงตัวบนที่สูงนะครับเด็กๆอนุบาลหนึ่งนะครับ หาเก้าอี้เล็กๆมาเห็นไหมลูกบ้านครูมีนี่เห็นไหมหรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการฝึกทำยังไง เราจะยืนทรงตัวบนที่สูงอนุบาลหนึ่งก่อนนะครับ เด็กก็จะขึ้นไปยืนบนที่สูงกลางหนึ่งกลางแขน สองขึ้นไปยืน นะครับเด็กอย่ามองลงข้างล่างถ้ามองลงล่างปุ๊บเราจะกลัวความสูงเราจะตกเพราะนั้นกางแขนออกไป นับ10 one two three four five six seven eight nine and ten นะครับอ้าวเมื่อได้เสร็จแล้วลงมาข้างล่าง อนุบาลหนึ่งลองอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ยากขึ้น ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้เล็กๆกางแขนออกไปเพื่อทรงตัวเมื่อทรงตัวได้มีสมาธิตามองข้างหน้าห้ามมองลงข้างล่างมองข้างหน้านะครับ เสร็จแล้วแปลงร่างเป็นพี่กระต่าย กระต่ายยกขาขึ้นข้างหนึ่งนับแค่5พออนุบาลหนึ่งนับ1 2 3 4 5อ้าววาง ลงไปพักผ่อนก่อน อนุบาลหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง กางแขนขึ้นไปยืนแปลงร่างเป็นพี่กระต่ายป่าพี่กระต่ายป่า ยกขาขึ้นข้างหนึ่งนับ1 2 3 4 5จบนะครับสำหรับอนุบาลหนึ่งนะครับต่อไป อนุบาลสอง อนุบาลสองจะยากขึ้นนิดนึงนี่พี่อนุบาลสองก็ใช้2ขวดนะครับ อนุบาลสองสองขวดเช่นกันนะครับ แปลงร่างเป็นพี่กระต่ายป่ากระโดดไปข้างหน้าข้าม2ขวดให้ได้ นี่แล้วเดินกลับมา พร้อมหรือยังอีกครั้งหนึ่งอนุบาลสองดูนะกระต่ายป่าไปแล้วนะ นี่ไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง อนุบาลสองพร้อมหนึ่งสองสาม นี่โอเค อันนี้อนุบาลสองกิจกรรมที่สองสำหรับอนุบาลสองนะครับ อนุบาลสองขึ้นไปยืนแบบอนุบาลหนึ่งเลยนะครับ ยืนเสร็จแล้วนะครับอนุบาลสองจะนับ10นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อนุบาลสองเวลาขึ้นไปยืนห้ามมองข้างล่างอาจจะหวาดกลัวอาจจะเสียวจะตกลงมาได้ให้มองไปข้างหน้าแล้วมีสมาธิเอาลงมานะครับต่อไปจะแปลงร่างเป็นพี่กระต่ายแล้วนะ นี่ พี่กระต่าย แล้วพี่กระต่ายจะยกขาขึ้นข้างหนึ่งนะครับอ้าวนับพร้อมกันอนุบาลสอง10 ครั้งนับ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10อ้าวลง นะครับ ต่อไป เป็นของพี่อนุบาลสามนะครับ อนุบาลสามทำอะไรเอ่ยนะครับ อนุบาลสามก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ มีขวดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะครับเราจะฝึกกำลังขากันก่อนนะครับเด็กๆอนุบาลสามนะครับ เวลาจะกระโดดไม่ว่าจะเป็นอนุบาล1 2 3ต้องมองที่เป้าหมายคือที่เราจะข้าม ถ้าเกิดเราไม่มองเราอาจจะพลาดได้เหยียบขวดได้ อ้าวแปลงร่างเป็นพี่กระต่ายอยู่หลังขวดพร้อมและกระโดดนะครับ นี่ไกลหน่อยนะครับ ไป อีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม นี่ไปอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสาม อึ๊บนี่ได้แล้วนะครับอ้าวเมื่อได้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาฝึกยืนบนที่สูงพร้อมกับการทรงตัวกันนะครับสำหรับอนุบาลสามอนุบาลสามจะใช้ตัวนี้ตัวใหญ่นิดนึงนะครับ อนุบาลสามเก่งแล้ว ประเด็นใหญ่คือเวลาเราขึ้นบนที่สูงเราอย่ามองลงข้างล่างถ้ามองลงข้างล่างปุ๊บเราจะหวาดเสียวแล้วเราจะตกได้นะครับ ขึ้นไปยืนนะครับ ขึ้นไปยืนเสร็จแล้วกางแขนขึ้นอนุบาลสามขอ20นะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเมื่อได้เสร็จแล้วอนุบาลสามลงไปพักก่อน นะครับขอ20นะไม่กี่ลงทำให้ดู10 ครั้งนะครับต่อไปอนุบาลสองแปลงร่างเป็นพี่กระต่ายละ พี่กระต่ายป่าจะยืน 20 นะครับ ก่อนจะยืน 20 นะครับ เราจะมาโยกไปก่อนนะครับ กระต่ายป่าเดินไปเดินมากระโดดอยู่กลางป่า เจอนายพรานใจร้ายเดินผ่านมา ยกปืนพาดบ่าขอเสียงปืนหน่อย ไม่ได้ยินเลยขอเสียงปืนหน่อย ปังอ้าวโดนขาพี่กระต่ายข้างหนึ่ง พี่กระต่ายต้องใช้เวลารักษาตัว 20 ครั้งถึงจะหายเป็นปกติเอาเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อ้าว20อ้าวขาหายแล้ว เราก็จะมาลงไปข้างล่าง อีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่อนุบาล3แปลงร่างเป็นพี่กระต่ายป่า พี่กระต่ายป่าเดินไปเดินมากระโดดไปกระโดดมาอยู่กลางป่า เจอนายพรานใจร้ายเดินผ่านมา ยกปืนพาดบ่าขอเสียงปืนหน่อย ปังอ้าวเมื่อได้ยินเสียงปืนแล้ว โดนขาพี่กระต่ายข้างหนึ่งพี่กระต่ายจะต้องรักษาขา 20 ครั้งนับเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20อ้าวตีขาตัวเองนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำพร้อมกันละนะครับ เด็กๆแปลงร่างเป็นพี่นกกระสา ก้มกินปลา5ตัวนะ one two three four five ยืดแขนขึ้นนะครับ พี่นกกระสาเอียงไปด้านนี้ เอียงมาด้านนี้ ยืดแขนไปข้างหน้า บิดไปด้านนี้ บิดไปด้านนี้ ชูแขนชิดหู บิดไปด้านนี้ บิดไปด้านนี้อ้าวเด็กๆตีขาตัวเอง ตีไหล่ตัวเอง พนมมือพร้อมกับคำว่า พูดดีคำว่าอะไร <laughs> ขอบคุณครับคุณครูโรม แล้วเราเจอกันมาคราวหน้าคราวหน้าเราจะเรียนรู้เรื่องการทรงตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทรงตัวยังไงนะครับ ว่าไงข้าวสวย ข้าวสวยพร้อมจะเรียนด้วยกันไหม นะครับข้าวสวยแอบมองแอบยิ้มอยู่ไกลๆนะครับ อันนี้ชื่อพี่ข้าวสวยอายุ6 ขวบแล้วนะครับ ข้าวสวยก่อนจะกลับนะครับ เรามามิงกะลาบากันก่อน มิงกะลาบา มิงกะลาบา Good morning Good morning <laughs> บายบาย แล้วเราเจอกันอาทิตย์หน้านะครับบายบาย บายบาย